สวัสดีครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่คือแหล่งรวมข้อมูลใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหารและยุทโธปกรณ์ที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ AIM หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศ โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีการอัปเดตและพัฒนาให้มีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ AMRAAM ถือว่าเป็นขีปนาวุธที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการรบทางอากาศระยะกลางและระยะไกล โดยรุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการปรับปรุงด้านระบบนำวิถี การตรวจจับเป้าหมายที่แม่นยำยิ่งขึ้น รวมไปถึงระยะทำการที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้สามารถตอบโจทย์การรบในยุคดิจิทัลได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้า สำหรับเรื่องราคาของ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นใหม่แม้จะไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการต่อสาธารณะ แต่จากการประเมินแล้วราคาต่อหนึ่งลูกยังคงอยู่ในระดับสูงเนื่องจากใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนและการพัฒนาที่ต้องใช้เวลานาน อย่างไรก็ตามหลายประเทศยังคงเลือกจัดหามาใช้งาน เพราะประสิทธิภาพและความคุ้มค่าที่ได้รับเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่นๆ ในด้านขุมพลัง AIM หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยจรวดเชื้อเพลิงแข็งที่สามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วและมีความเสถียรสูง ระบบส่งกำลังของมันถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบสนองต่อคำสั่งจากนักบินได้อย่างฉับไว โดยสามารถทำงานร่วมกับเรดาร์ของเครื่องบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ